สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะไปทำอะไรดีนะครับ วันนี้เราจะไปทำ เรียกว่าอะไรนะเออ เดี๋ยวให้ถึง เราไป ค่ายตัวใหม่กันนะครับที่มันมีชื่อว่าไอ้เจ้าเนี่ย อยู่ไหนอะ เราไปเจอกันในเกมแล้วกัน นะครับ วันนั้นที่ผม ตอนผมเล่นอาร์เตแอนด์แมนผมได้เป็นร้อยสาม หนึ่งร้อยสามสิบ สามหนึ่งร้อยสิบสามวันเลยครับ แต่มันมีนับแบบปกตินะครับมันก็คุณก็เลยไม่รู้ว่าผมจะได้เป็นร้อยวัน นะครับ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ คืนผมไปเล่นถึงจนถึงตีสองเลยนะครับมันดูเหมือนไม่มีจำกัด อยู่เท่าไหร่ก็ได้ แต่มัน มันดึกแล้วผมผมก็เลยพอให้นี้แหละไปหลับเลยตอนนั้นอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ ว่ามันมีอะไรบ้างเราไปตัดต้นไม้เลยอย่ามัวพูดเยอะ เอ้ย เอ๊ะแป๊บหนึ่ง F F F เก็บหมด เพราะ ในอนาคตอาจจะมี อืมฐานนั่นไง ภาพชัดมากเลยนะครับชัดกว่าในเกม เป็นแบบทาง ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ ผมปรับ อีกตัวนี้ลงนิดนึงผมมองไม่เห็นมันสะท้อน แบบนี้ดีขึ้นมาหน่อย ก็ มีเอา อ๋อกดผิด เอ้า ไปกันเถอะ กันกันอุ้ยป่า เฮ้ยแป๊บนึงกด What? Oh my god ไหน It or no? Yes. ค่อยไปต่อพรุ่งนี้นะคะ เอ้ย นี่มัน คิดว่าเกมใหม่ หรือมันอาจจะเป็นเกมใหม่ก็ได้
โอ้ยไม่กวาดไปไหนยะ
คุณแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมานะครับ มาแล้ว นะครับ อือโอ้โหโคตรรวย อ่าฮือพี่รัดปิ๊กไม่ใช่พี่รัดแคมราแมน ไม้กระบองเราไปตบ ไปตบ Skibidi Toilet กันเถอะ ดู Skibidi ตบตบตบพี่ที่บีดอดอดีดี ได้เวลาอันนี้คือวาระสุดท้ายของแกแล้วล่ะ ฮ่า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  อ้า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 จริงเลย อ้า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  ล็อกเก็ตเอือ แกมันมัน โอ้บายก็หนียิงอัดหน้าดิ หนีก่อน อันนี้มันมาชา ดูสกิปดิบดบดบดบเอ๊ะ เอาบาลายแล้วไงจังหวะนี้แหละยิงหัว ดูนะ ตุ่มไม่โดน เปียว โดนโดนโดน เปียวเปียวไม่โดน ตกใจเลยคิดว่า Skibidi Toilet แมงมุม เองใส่พวกตัวเองเนี่ย เอาเลยไล่ตุยพวกเลย ไล่ตุยพวกเลยเอื้อเอื้อ ไล่ซัดมันเลย ไล่ซัดมันเลย อือ อ้า โอ้บ้าอะไรกันเนี่ย หมายซื้อตัวสักหน่อย ฮ่า อืม โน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  โอ้ย โอ้ย บ้าว้าว โอ้โหขาดเป็นล้าน สไปเดอร์ไปเลย ขาดเป็นเจ็ดหรอ โอ้ชีวิตเอ้ยชีวิตชีวิตชีวิต ว้าว โอ้วันไรแล้วไง ครับรออะไร วิ่ง เราปีนาตูวิ่งเร็ว วิ่งเร็วกว่าสุดกว่าสุดเลย พี่ บิ๊กพี่สไปเดอร์บิ๊ก พี่สไปเดอร์บิ๊กแคมราช่วยด้วยครับสไปเดอร์บิ๊กแคมรา ถ้ามันมีสไปเดอร์บิ๊กสปีกเกอร์นะ ทีนี้ ติดวิธีทอยเล็ตได้แตกสลายไปตั้งนานแล้ว มาช่วยกันยิงกันเลยปิ้ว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  ว้ายิงเลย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  คลิก เฮ้ยมันจีแมนปะน่ะ โอ้โอ้บานลายแล้วไงอย่าเหยียบเลย เอื้อ เฮือ เฮ้ยนี่ผมเหมือนเห็น spider big speaker นะ ตัว spider ลำโพงเอเอเอ คูมหนวกนี่ อ่ะเอื้อยิง missile ใส่เลย อุ้ยมันระเบิดเลยสั่นสะเทือนยิงไม่โดนเลย อุ้ยวันปีนี้ผมหูไม่ได้ยินแน่ ดื่ม ยิงเลย เฮ้ยพี่คาโมกีบิดี้ทอยเล็ตเหรอ เฮ้ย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 ใจเย็นก่อนนะพี่ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนนะพี่ ใจเย็นก่อน โอ้ย skibidi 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 toilet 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 พวกเราได้จุยไปเลย skibidi toilet อือ ไล่ตัวมันเลยย่า ปีนาตู ปีนาตูเอ้า ยิน เอ้าหายไปแล้ว เอ้า เอ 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 อะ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  อะอะอะ ปัง not good เอ๊ะ ไม่รู้ว่ามันน้ำตาจะไหล โอ้ บิดีดอบดอบดอบเย็ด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 บิดีดอบบิดีเย็ดเย็ด อย่าไปตามว่าจิกจิกจิกฟิเลฟิเลฟิเลไอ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 นกเอ้ยเอ้ยไอนกไอนกไอนก ไอไอนกไอไอไอนก ปวดคอ หาเกมไปน่าสนุกน่าสนุกดีกว่าที่ผมยังไม่เคยเล่นเฮ้ย มันเหมือนดูแคปไปเลย เจ็ดเจ็ดเจ็ด โอ้ดิวแมน เดี๋ยวเราไปเล่นสักหน่อยสิ ดิวแมนอะไรอะ Tower Di Tower Defense อะไรนี่ มันมีคำว่า Tower Defense แสดงว่ามันเป็นแนวฝัง
เฮ้ยทำอะไรลูก
บิดีดับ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 อีเยกิดีดาดาเยเย กิดีโอฮาลักซิกบะ ฮาปาดับดับทีทีทีกิดีโอฮาลักซิกบะ โอ อืม อ้าว โคตรเลย เกลือมาก ก็โคตร โคตรโคตรโคตรเกลือ ติ๊ด โดบเย็ดเย็ด บิดีโดบโดบโดบบีบีดี เกมผมไม่ถนัดเลยอ่ะ อืม เอ้ย ผมจะเปลี่ยนแบบไปกี่ปี เล่นไปสักสองสามชั่วโมงไปแล้วไปดิ อืมสกอร์ อืมน่าสนใจนะ ไหนเราพิชิตดูแล้วกัน มันอาจจะง่ายมากด้วยซ้ำมันก็เก็บแล้วมั้ย อู้ไอ้หนูแอปเปิล ตื่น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  เอานี่ไปเลยยาก หัวระเบิด ยากหัวระเบิดเอาไปเลย ตื่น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  ตื่นตื่นตื่นโอ้บันไลแล้วไง ติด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 โอ้ โทรหาแฮกเกอร์ไปละ แฮกระบบอะไรสักอย่าง จ้า กล้องลุน ก็ละข้ามไปตัวที่ อะไรนะไปอยู่ดาวโอเคไม่ข้ามแล้วไม่ข้ามแล้วไม่ข้ามแล้ว ติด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 อ๋อ ลืมทีที เอ้า กดผิด ลืมกระโดด เขาบอกว่าเกมจะเป็นเกมที่ยากที่สุดในโลก เกมนี้มาเล่นในคอมดูยากนะ ขนาดด่านแรกก็ยากมากแล้วอะด่านคิดว่าดูดิด่านสุดท้ายจะยากขนาดไหนเอ้า ลืมกดครั้งที่สอง เป็นยากจริงๆ เกมนี้ก็น่าจะเล่นหนึ่งหมื่นสองพันปีแล้วเอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อุ๊ยอู้ ตกระเบิด อืมตาแดงฉ่ำแล้วนะ เอ้า ปุ้งปุ้งปุ้ง เช็ค ขอปิดคลิปเลยครับลาโกนะครับท่านผู้ชมค่ะ ครบ สิบผู้ติดตามประมาณหนึ่งร้อยคนผม เดี๋ยวมาทำคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย